อี ที เอช นะครับ อี ที เอช มีการมาดูมาไล่ขาย้อนหลังนะครับ อี ที เอช เหมือนทำโครงสร้าง Double Correction นะ <coughs> A B C แล้วก็ X ตรงนี้ Correction สองตัวนะครับ แล้วก็ A B C นะครับ เป้าหมาย เอาน้อยๆเลยนะ เอาสั้นๆ เอาเร็วๆนะครับ ไปแบบเร็วๆ สองพันเจ็ดร้อย นะ อี ที เอช นะครับ อืม อี ที เอช จะลง สองพันเจ็ดร้อย อาจจะเจอเห็นได้เห็นปรับหนักๆนะครับ อืม สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม อืม อาจจะเกิน กลัวมันเกินนะ อืม โซนนี้ โซนนี้ สองเป้า สองเจ็ดสามสาม อาจจะมีอะไรแหละ อาจจะมีข่าวอะไรข้างในหรือเปล่า สองเจ็ดสามสาม กับ สองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หาไม่เจออีกละ อืม อืม หาไม่เจอ ไอตัวลูกศร ไหนล่ะ อ่ะ โอเค อาจจะมี rebound ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ลูดนะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะ สองพันเจ็ดร้อย อาจจะ rebound ขึ้นมาโซน สามพันสองร้อยยี่สิบสอง นะ ก็ทุบเลยนะ เป็นการจบขาสี่ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อไป สี่พันเก้าร้อย อ่ะ โอเค